บ้านก้อเองนะครับเป็นหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนะครับ มีอยู่บ้านหนึ่งก็คือบ้านข้อทุ่งนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ไม่อพยพนะครับอีก3หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่อพยพจากการสร้างเขื่อนภูมิพลตั้งแต่ปี 2506 ปัญหาที่เขาต้องเจอก็คือ1ปัญหาเรื่องแหล่งน้ำอันที่2ก็คือปัญหาเรื่อง การใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับเรื่องเอกสารสิทธิ์ต่างๆอันที่3เองเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องของอาชีพนะครับซึ่งตัวชุมชนก้อเองเนี่ยจะประกอบอาชีพเรื่องการเกษตรนะครับประมาณ 90% เรื่องข้าวโพดนะครับใน1ปีเนี่ยเขาจะได้ประกอบอาชีพแค่6เดือนเองนะครับหลังจากนั้นก็ว่างงานอีกปัญหาหนึ่งที่เจออยู่นะครับคือปัญหาเรื่องไฟป่าสืบเนื่องมาจากว่าเขามีอาชีพแค่6เดือนนะครับหลังจากนั้นเขาก็ต้องเข้าป่า ครับเมื่อทางชมรมผู้ได้รับทุนอานันต์มหิดลเข้ามานะครับได้มองเห็นตรงนี้ว่าเราจะต้องแก้ปัญหาตรงที่ต้นเหตุนะครับ พอเข้าไปหาไปดูในตัวชุมชนแล้วเนี่ยปัญหาก็คือว่าชุมชนเนี่ย ยังมีรายได้น้อยนะครับ ฉะนั้น เราจะทำยังไงถึงให้ชุมชนได้มีอาชีพได้ทั้งปีนะครับโดยที่ไม่ต้องเข้ามาหาของป่าหรือเข้ามา ในพื้นที่อุทยานนะครับ ฉะนั้นโครงการนี้จึงได้เกิดขึ้นมาคือการ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนะครับแล้วก็ จากนั้นหลังจากนั้นก็เขามีรายได้แล้วเนี่ยเขามีรายลดรายจ่ายแล้วเนี่ย ผลพลอยได้กับอุทยานนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวชุมชนก้อเองเนี่ยอยู่ใจกลางอุทยานแต่พื้นที่ของชุมชนทั้งหมดอยู่นอกเขตอุทยานตัวอุทยานเองเนี่ย โดยภารกิจแล้วเนี่ยเรามีหน้าที่ป้องกัน ดูแลรักษาป่านะครับแต่เมื่อมีชุมชนอยู่เนี่ยผมมุมมองของผมเองนะครับมองว่า ถ้าเราให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการดูแลรักษาป่าแล้วเนี่ย ผมเชื่อได้ว่า เขาสามารถจะดูแลรักษาป่าได้ตลอดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องมองถึงว่าตัวชุมชนเองเนี่ยเขามีความพร้อมขนาดไหน จะให้เกิดชุมชนดูแลรักษาป่าได้เนี่ยจะต้อง อาชีพเขาได้ทั้งปีแต่การที่จะให้มีอาชีพได้ทั้งปีเนี่ย ปัญหาอื่นก็มีเช่นเรื่องแหล่งน้ำพอช่วงฤดูแล้งเนี่ย ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงหรือก้อนะครับใน1ปีเนี่ยปริมาณน้ำฝนแค่600 มิลต่อปีนะครับซึ่งถ้าเทียบแล้วถือว่าน้อยมากแต่ถ้าเทียบทั้งพื้นที่ลุ่มน้ำเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับแหล่งน้ำดิบที่ไหลลงสู่น้ำก้อนพูดตรงๆก็คือมีน้ำอยู่ตัวเดียวก็คือน้ำก้อหลวงน้ำตกก้อหลวงนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ย ยังมีแหล่งน้ำที่ไหลอยู่ตลอดเวลานะครับแต่พอปัจจุบันเนี่ย สภาพป่ายังเหมือนเดิมนะครับแต่น้ำทำไมลดลง มุมมองก็คือน่าจะเกิดจากการไฟไหม้อยู่ทุกปีนะครับฉะนั้นถ้าเราแก้ปัญหาในเรื่องของไฟไหม้ป่าได้นะครับผมเชื่อได้ว่าระบบนิเวศระบบน้ำ ต้องกลับมาเป็นปกตินะครับ